ครับหนุ่มกทมนะครับ หนุ่มกทมนะครับเอาเฉียนนะครับ
ลูกหลานทีมงานหนุ่มกทม รวมกับคุณสมาพรรวมกับคุณ จิรกฤษ นำทีมงานของหนุ่มกทมเข้าร่วม ทำการแข่งขันรวมจุดสวยจุดถวายสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของน้องน้ำคำปี 68 ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆหนุ่มกทม จากอ้อทอง
ครับหนุ่มกทมนะครับ
25-50 คือเด็กกำกับ
25-50นะครับ
ฐานน้อยลงมาเลยนะครับฐานน้อยขยับมาก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
25-50นะครับหนุ่มกทมนะครับ
กทม จงโชคดี
3 2 1 ไป ไปลงมา ไปลงมา ไปลงไป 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 ไปลงไปที่นี่เลย การเดินทางดีมากๆเนียบมากๆนะครับพี่น้องครับหนุ่มกทม อ่าวเถียนนะครับ
หนุ่มกทม
ล่างไปลูกล่างไป
ล่างไป ไป
ข้อโจดีมากๆนะครับพี่น้องครับ
40ล่างไป
ครับข้อดีมากๆเดินดีมากๆนะครับหนุ่มกทมอ่าวเถียนนะครับ
หัวพอดี หัวไฟเรียบเปิดเรียบร้อย การวางหางเริ่ม
กับงานหนุ่มกทมอ่าวเถียนนะครับสุดยอดมากๆนะครับจังหวัดแหลนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
บั้งไฟ ไหลเข้าในกลุ่มควันนะครับบั้งไฟพี่น้องไทยดำครับนาทีของเราเฉลิมพลเด้อบังต่อไปครับ
หนุ่ม กทม.อ่าวเทียน
ต่อจาก อ.เฉลิมพลเป็น จ.เจริญสุข
เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบอยู่ในกลุ่มควัน แสงจ่าไหล
ของดาว เจ้าอย่ารีบบังเป่าดาวย้อย จังคอยลง
กทม.นะครับ
ให้เจ้าลงซาซา อย่าลงป่าขาดอน อย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวหมอ
51 ผ่านไปนะ อยู่กลางก้อนนวลๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะ คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับเบาๆ เอาพี่น้องเบิ่งขาวสองก้อน เดี๋ยวมันขาดกันนะครับ มันจะลงช่วงระหว่างตรงกลาง
เอาฝ้ายมาผูกแขนให้ กทม.ได้เด้อ
ไฟดำบัดใดมันได้ 400 โล กทม.
แม่นมันแพ้เขามาหลายบั้งครับ
มันถือกัน
หนุ่ม กทม. โอ้ย ลืมพากย์ไทย เป็นบั้งไฟมาจากกรุงเทพฯ ค่อยๆ ค่อยๆ พลิกวนลงมาเรื่อยๆ หางด้านขวา หัวด้านซ้าย โอนต้น โอนต้นอยู่ในฟ้าดำๆ 405 คะแนนผ่านไป
ครับ บั้ง 430 ด้วยครับพี่น้องครับ
กำลังจะมาซ่องน้ำเงิน
แปะๆ 30 นะครับพี่น้อง
เคลื่อนเข้ามาในซ่องน้ำเงิน เหวี่ยงวนเบาๆ หมุนตีเป็นวงแคบ
ครับ เขา
โยกตามลม เคลื่อนตามลม เอาปลายหางเสียบนะครับ ปลายหางเสียบ เสียบ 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 จึ๊ก โอ้ย จึ๊กนี่ไทยบ่
บ่ละ
440
โอ้ย 440 โอ้ย นะครับ
บั้งไฟเล็ก บั้งไฟเล็ก
ครับท่าน
445 ครับ
บั้งซอดบ่เข้าของ
โอ้ย นะครับ หางเสียบ
ของคุณสุดารัตน์
ครับ เทพบรรลุนะครับ
สุดารัตน์ บวกเทพสำลี พร้อมเข้าที่ หนึ่ง